สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนหนองแวงบึงงาม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา101เขต3ค่ะ เรียนดีมีความสุข
วันนี้พวกเราจะพาไปชม ห้องน้ำมีชีวิตตามโครงการสุขาดีมีความสุข Happy Toilet ไปชมกันเลย Let's go
ห้องน้ำของเราใช้หลัก 5 สอด้วยกัน มีอย่างนี้ สะอาด สะดวก สบาย สุขาลักษณะ และสวยงาม ตามนโยบายของสพฐ สุขาดีมีความสุขจะเป็นยังไงนั้น ไปรับชมกันเลย
สอที่1สะอาด Clean พวกเราจะรักษาความสะอาดทั้งสุขภัณฑ์ โถส้วมโถปัสสาวะ อ่างล้างมือ และสร้างความปลอดภัยให้กับผู้ใช้บริการทั้งภายในและภายนอก แห้งและปราศจากกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์นะครับ
สอที่ 2 สะดวก Convenient การซ่อมแซมบำรุงรักษา ประตูช่องระบายอากาศเพื่อให้อยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งาน และการจัดวางสิ่งของต่างๆ เพื่อให้เป็นระเบียบ เพื่อความสะดวกและความปลอดภัยค่ะ
สอที่ 3 สบาย Comfortable มีระบบน้ำประปา ไฟฟ้าส่องสว่าง ทั้งภายในและภายนอก อย่างเพียงพอและปลอดภัยค่ะ
สอที่ 4 สุขลักษณะ Hygiene การดูแลห้องน้ำให้มีบรรยากาศน่าใช้ และรักษามาตรฐานตามกรมอนามัย เพื่อสุขภาพและอนามัยของผู้ใช้บริการ
สอที่ 5 สวยงาม Attractive การจัดสภาพแวดล้อมทั้งภายในและภายนอก เพื่อให้เกิดความประทับใจแก่ผู้ใช้บริการ ห้องสุขาโรงเรียนหนองแวงบึงงาม สะอาด ปลอดภัย น่าใช้บริการ ด้วย 5 สอ Happy Toilet สุขาดี มีความสุข
เย้